สิ่งอื่นใดวันนั้นคุณบูชาสฟิงค์ไปใช่ไหมคะ
ครับผม ทำให้นอนไม่ฝันร้ายสวดมนต์แล้วอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาอะไรสารพัดอย่างมันก็นอนหลับนะครับฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ให้คุณบูชาสฟิงค์เนี่ยไปไว้ที่หัวนอนเกิดวันอะไรคะ
ครับผม พฤหัสฮะ
วันพฤหัสสีส้มคู่หนึ่ง แล้วในนี้จะมีคาถาปโตเมตังเสร็จแล้วคุณอธิษฐานเอาขอให้หายขอให้
ครับ
มีความสุข ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเป็นปาฏิหาริย์ที่สฟิงค์เนี่ยไปทำให้อานิสงส์ที่อาจารย์บอกนะแรงขึ้นนะคะนี่ขนาดเอาไปองค์เดียวที่จริงต้องคู่
ฮะ ฮะ ครับผม
นะคะเดี๋ยววันนี้เอาไปเพิ่มนะคะให้เป็นคู่หรือวันไหนที่รวยกว่านี้ให้คุณมาบูชาทั้ง9องค์เลย
ฮะ ครับ
แล้วทีนี้คุณจะไม่ใช่มาเป็นแสนแล้วนะจะมาเป็นล้าน
ฮะ
ให้จำคำอาจารย์ไว้เลย
ทำให้ครอบครัวพูดจากันไพเราะหูเข้าใจกันดีขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่กระโชกโฮก <laughs> แต่ก่อนกันแล้วแต่นึกอยากจะพูดอะไร
<laughs> เพราะอะไร
ก็คิดแล้วก็มันพูดกันร้ายไปก็ไม่ดีก็เลยพูดค่อยๆไป
ค่ะ ถ้าพูดร้ายกันจะมีแต่อาการเจ็บป่วยจะมีแต่เรื่องเสียเงินโชคลาภไม่เข้า
ฮะ ฮะ
นะคะ
ไม่อยากได้ยินเสียงมั่งอะไรมั่งนั่งหันหลังหันตอนนี้ก็ยังไงก็รับได้หมด
ค่ะ <laughs>
<laughs> มาร่วมแล้วก็รับได้หมดแล้วทุกอย่างคือมันลงตัว
ดีใจด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอาพีระมิดเนี้ยมา
ครับ
ทำบุญกับอาจารย์
ครับผม
นะคะอาจารย์จะแจกเป็นธรรมทานกับคนที่เขาเข้ามาช่วยงานที่นี่ใครที่มาร่วมใช้แรงกายนะคะ
ครับผม
ทำงานในเนี้ยนะคะอาจารย์ก็จะแจกเขาไปคนที่เจ็บป่วยนอนไม่หลับหรือมีปัญหาอะไรนะคะเนี่ยอันนี้จะมีอานิสงส์ให้คุณเสมอกับครอบครัวเนี้ยรวยยิ่งขึ้นสุขภาพดียิ่งขึ้นมีความสุขทุกด้านยิ่งขึ้นปรารถนาเอาเลย
อ่า ครับผมครับผม
เวลาอธิษฐานนะให้ไปอยู่หน้าสฟิงค์นะคะ
ครับผม
เพราะสฟิงค์เนี่ยคือปาฏิหาริย์ที่คุณไปขออะไรเขาในสิ่งที่ดีๆเขาจะให้เหลือเชื่อที่คุณเป็นอยู่นี่แหละที่บอกว่างานไม่มีได้วันละพันเนี่ยแต่ถ้าคุณขอกับสฟิงค์อ่ะคุณจะได้มาจนแบบบางทีอ่ะอาจจะช็อกอ่ะ
<laughs>
<laughs> นะคะ
ครับทีนี้พูดเรื่องปูนก่อนว่ามันจะจำนวนใช้เงินเท่าไหร่
ปูน10ลูกเหรอคะ
10 ลูกแล้วไอ้ทีนี้อะไรนะ
10 ลูก
อิฐบล็อก
อิฐบล็อกเท่าไหร่
ร้อยก้อน
ฮะ
ไม่เดี๋ยวแกรวยมากกว่านี้เดี๋ยวแกช็อกไงเดี๋ยวแกไม่มาหาอาจารย์คือรวยแล้วจะลืมอาจารย์ไหมเนี่ย
โอ้ไม่ลืมหรอกฮะอยากรวยด้วยเขาว่ารวยแล้วมันลำบาก
<laughs> อาจารย์ขออนุโมทนาด้วย
ครับผม
แต่ทำไมมาเที่ยวนี้สวยกว่าเก่าสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
จะเริ่มสวยแล้วอาจารย์ต่อไปนี้
ทำไมอ่ะ
จะเลิกทุกข์แล้วมานี่แล้วดีขึ้น
มานี่แล้วดีขึ้นดียังไงว่ามาสิ มากี่ครั้งแล้วจ๊ะ
3 อาทิตย์นี้แล้ว
ครั้งนี้ครั้งที่ 3
เนี่ยอาทิตย์ที่ 3
มาครั้งที่1นี่มีปัญหาอะไรมาจ๊ะ
เป็นฤทธิดวง
ฤาษีดวง
เยี่ยวบ่อย
ฉี่เล็ด
ยากจน
ยากจน ค่ะ แล้วมาครั้งที่2เป็นยังไง
มาครั้งที่ 2อาทิตย์ที่แล้ว
จ้ะ
ก็ดีขึ้นหมดเลย
อะไรดีขึ้นว่ามาสิ
ริดสีดวงก็ไม่พอ
ฤทธิดวงก็ไม่โผล่แล้ว
หายตั้งแต่
ลูกหายตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
วันแรกเปล่าคะ
อาทิตย์แรกหายเลย
ไม่อาทิตย์แรกกลับไปนี่กี่วันหาย
หายไปเลย
หายไปเลย
ค่ะหายไป
ตามหาไม่เจอเลย
ตามหาไม่เจอคิดถึงเหมือนกัน
อาจารย์ตามกลับให้เอาไหม <laughs> คิดถึง คิดถึง
พอกลับเย็นไปบอกเฮ้ย
ไม่คิดถึงอย่างนี้อ้าว
มันจริงยังไม่มีเลย
ธรรมดามันโผล่ใช่ไหม
แต่เยี่ยวบ่อยก็เริ่มหายมาเรื่อยๆ
แหม ค่ะค่ะ
ค่ะ ไม่หายเลยทีเดียว
ค่ะ
หายมาเรื่อยๆ
ค่ะ แล้วก็ไอ้ที่ยากจนล่ะจ๊ะ
แต่กำลังเริ่มจะมาแล้วอาจารย์
วันนั้นอาจารย์บอกว่าให้
ดาวเรืองอาจารย์บอกว่าดาวเรือง
อาจารย์พูดไงพูดมาให้หมดถ้าอยากจะแบบรวยยิ่งกว่าเก่าเล่าให้ละเอียดเลย
บอกว่าดาวเรืองที่ว่าไอ้นั่นให้ไปเอา pyramid
เขาไม่ซื้อของเราคนเดียวนะ
อ่า
พอทีนี้ไปเราก็ขายได้เลยเราก็มีสตังค์
เดี๋ยวอาจารย์พูดว่าไงไปนะอาจารย์บอกว่า
อาจารย์บอกว่าเอาน้ำพีระมิดนี่ไปลด ไม่เพี้ยมากินให้ขายดิบขายดี
ค่ะ
ก็เอาไปถังใส่ถังเลยถังน้ำประปาบาดาลน่ะไหลไปใส่ผักคนก็อาบพร้อม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
นี่ขายจนหมดขนาดเมื่อวานนี้เลิกรดน้ำเขายังมาเรียกซื้ออีกหนึ่งเข่ง
ซึ่งธรรมดาเป็นไง
จะทิ้งแล้วไง
ทิ้งแล้ว
ขายไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันหมด
มันดอกเล็กแล้วอะ
แล้ว
ไม่เดิมทีเดียว
ขายจนหมดเดิมทีเดียวเขาแม่ค้าเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาบอกว่าไม่ซื้อของเราคนเดียว
ไม่ซื้อของเราอยู่คนเดียว
ค่ะไม่ซื้อของเราคนเดียว
ค่ะของคนอื่นเขาซื้อหมด
ของคนอื่นเขาซื้อหมด
เพราะว่าของเรายัดไส้
แต่ไอคนที่เคยขายให้แม่ค้าคนเดียวเดิมอ่ะมาบอกให้เราโทรคนที่ซื้อของเราไปซื้อของมันหน่อยของมันขายไม่ออก อ่อนโทรยังไงเลย
ค่ะ ทีนี้
เอาเบอร์โทรไปก็แล้วกันของมึงมีกี่ร้อยดอกล่ะ
ขายอะไรไม่ค่อยได้ยากจน
ขายทำค่ะ จะยาก
อาจารย์บอกว่าให้เอาน้ำพีระมิดไปให้เอาน้ำไปรด
มากันสองคน จ้ะ ก็เอาไปเลยขวดนึง
ไม่ให้ใช้ปุ๋ย
ไม่ใช้ปุ๋ย
ไม่ให้ใช้สารเคมีแล้วจะมีคนอยากซื้อเองใช่ไหมคะแต่คุณบอกว่ามันขายไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้ตังค์เลย
ค่ะ มา
แต่อาทิตย์ที่แล้วเอาตังค์มาทำบุญกับอาจารย์เพราะบอกว่า
ขายดอกดาวเรือง
ขายดอกดาวเรืองได้
ตังบริสุทธิ์จะสร้าง99
เนี่ย
บาท
ค่ะ
อันนี้เงินได้มาบริสุทธิ์ขายดาวเรืองกลับไปขายได้ตั้ง800 กว่าวันนั้นขนาดดาวเรืองจะตายแล้วนะ
จริงเปล่า
จริงโผล่ดอกมาแค่เนี้ย ได้ดอกไป
อ๋อขายดาวเรืองได้ตั้ง 800 กว่าบาท
ค่ะทำดาวเรืองด้วยทำผักด้วย
แล้วธรรมดามันขายไม่ได้เยอะงั้นเหรอ
ไม่ได้เยอะอ่ะมันก็จะตายแล้วมันปลูกได้ตั้ง2 เดือนกว่าแล้วมันรู้สึกดีก็อยากจะมาเรื่อยๆก็เกิดจากน้ำพีระมิดแล้วก็บารมีพระพุทธเจ้า
รู้สึกว่ามันเกิดจากอะไรคะ
ที่อาจารย์สอนให้ทำความดีศีลห้าอะไรเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
เริ่มไปทำ
ก็สรุปว่าดาวเรืองขายหมดแล้ว
ขายมาแล้ว
ขายเกลี้ยงเลย
เขายังสั่งปลูกใหม่
แล้วน้ำพีระมิดที่ให้ไปหมดแล้วยัง
ยังอ่ะอาจารย์บอกทำไว้ได้เลย
100 เท่าผสมไปได้100 เท่าผสมไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่จบไม่สิ้นอธิษฐานขอบารมีพระพุทธเจ้า
อธิษฐานนั่นแล้ว
ค่ะ
ปวดเอวก็ขึ้นไปขอ
ค่ะ แล้วหายไหมล่ะ
กิน ดี
หายทุกอย่าง
ค่ะ
สรุปว่าตอนนี้ ริดสีดวงก็หาย
หายแล้ว
นะคะฉี่เล็ดก็
ดีขึ้นค่ะดี
ดีขึ้นอาจจะยังไม่ได้หายไปทั้งหมดแต่มีสัญญาณว่าดีขึ้นเต้นรำวงได้ไหมคะ
ยังไม่หายขาด โอ้สบายมากเลยตอนนี้
ตอนนั้นเต้นรำวงก็เล็ด
โอ้ไม่ได้แล้ว
<laughs> หายดีหมดแล้วนะคะแล้ว
จ้ะ
ไม่ต้อง
ก็เริ่มมีเงินทองเข้ามาแล้วอนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ที่ใส่บาตรวันละบาทอะ
จ้ะ
เอามาทำบุญ
อ้าวเขาไม่ได้เอามาหรอก
ใส่วันละบาทนะคะ
แต่ใส่เกินบาทเพราะกลัวไม่ได้มาง่ายช่วงนี้
เกินก็แบบนางวิสาขาเขาก็จะได้โชคมาเกินแถม
แถม เดี๋ยวเอาไปใส่โน่นมา
นะคะ
เขาก็ใส่ไว้แล้วแต่ไม่ได้
อนุโมทนาด้วยสาธุแล้วเดี๋ยวคุณก็เขียนนับด้วยนะว่าได้กี่บาท
ได้นับมาแล้ว
ได้กี่ล้านคะ
ได้159 ล้านแถมอีก4 บาท
<laughs> นี่แหละทำบุญแบบนี้มีความสุขไหม
ค่ะค่ะ
วันละบาทนี่แหละ อยากได้นามบัตรไม่มีลงพิมพ์เสมอการพิมพ์ <laughs> ทำนามบัตรมาให้นะคะ
อุไรวันค่ะ สุดสวง
อุไรวรรณสุดสวงอายุ62ปีอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ 62 จันทบุรีค่ะ
อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
ค่ะเคยโทรหาอาจารย์ค่ะ
อายุ 62เหรอยัง
ที่ซื้อพาเมล่าไปดูรายการของอาจารย์
เหรอคะ
อยากเห็นหน้า วันนี้มานั่งจ้องเลย
จ้องทำ
<laughs> สวยมาก
ไมยัง อายุ62นะยังสวยปิ๊งเลยอ่ะ
โอ้ขอบคุณ
จริงๆค่ะ
สาธุอยากให้เป็น
โอ้ยมาแกล้งชมอาจารย์ตัวเองนั่นแหละสวย
อาจารย์มองแล้วเพลิน
มองที่ไหนจ๊ะ
นอกจากในทั้งในทีวีฟังพูดเนี่ยก็เลยเกิดศรัทธาว่าเอ๊ะ อาจารย์บอกว่าคือยังไงซื้อของซื้อยากก็ดูมาตลอดไง <laughs> จนกระทั่ง
ซื้อของก็ซื้อยาก
พอโทรปุ๊บบอกว่าไม่ต้องถามเลยอาจารย์บอก
ไม่รู้จำไม่ได้อาจารย์เอาคืนนะ
จับธาตุ
<laughs> แล้วสบู่
<laughs> กัดฟัน สบู่ค่ะสบู่
ค่ะหมดไปเท่าไหร่แล้ววันนั้นน่ะ
วันนั้นหมดไปประมาณ 2,000
2,000 โอ้ซื้ออะไรเยอะแยะ
ค่ะ สบู
ซื้อครั้งแรกเนี่ยนะ
่ ค่ะแล้วก็ซื้อสบู่อันนี้ไปให้แฟนใช้ด้วยเขามีเหงื่อเยอะ
ค่ะ
ที่ทำบุญก่อนอยากทำบุญพีระมิดวันที่ยกเสาเอกเนี่ยมาไม่ได้เพราะว่า มันไกลไงฮะแล้วก็
ค่ะ
เราไม่รู้ทางก็ยังไงจะมาหาอาจารย์อีกอ่ะไม่มาแค่นี้แน่
ค่ะรู้ที่แล้วรู้ที่แล้ว
รู้ที่แล้วค่ะ
มาเข้าค่ายก็ได้นะจะมีพิธีส่งน้ำพระด้วยไงถวายผ้าไตรจีวรให้พระซื้อไม้กวาดไม้ถูพื้นอะไรพวกนี้ถวายพระ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมก็คือให้ได้ทานอาหารพลังพีระมิด
ค่ะ ค่ะ
ทุกมื้อ
ค่ะ
แล้วก็ให้เอาขวดมาเพื่อได้เอาน้ำพีระมิดเนี่ยกลับไปบ้าน
ค่ะ
นะเอาไปใช้ทำประโยชน์ต่างๆใครนอนกรนจ้าหนูเหรอ
เนี่ยทั้งคู่เลยค่ะ
มานี่ชิตัวเอง
อ่ะมาใกล้ๆอาจารย์หน่อย
หล่อจริงๆเลย อยู่นี่นะไม่ต้องกลับหรอก
ได้ไหมครับ
เนาะ
ดูไม่ได้
อยู่ได้เฮอะเดี๋ยวจะหายกัดฟันเองวันนั้นฝากเงินมาทำบุญ
ค่ะอาจารย์
นะคะอาจารย์ได้รับแล้วขออนุโมทนาด้วย
ค่ะ เช่นกันค่ะอาจารย์
1,000 บาทถ้าไม่เอาเต็นท์มาก็ เอาเครื่องนอนมาเพราะอาจารย์ไม่มีเครื่องนอนต้องเอาจานช้อนแก้วขวด สุดหล่อของอาจารย์
สวัสดีค่ะพี่ยาง
สวัสดีครับ
จะพูดให้พวกที่สอนคนเป็นเอดส์เนี่ย
ค่ะ
ถ้าทำสมาธิแล้วเนี่ยถ้าเป็นผื่นเป็นตุ่มออกมา อย่าไปกินยาระงับมันนะปล่อยให้มันออกเต็มที่
ปล่อยให้มันออก ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะ อย่าไปถ้าอายเนี่ยอย่าไปออกนอกบ้าน
ค่ะ
ก็พยายามขับให้มันออกเสร็จแล้วให้แผลมันแห้งแล้ว ถึงจะต้องออกถ้าอย่างเงี้ยจะได้หายถาวร
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราทำอย่างเงี้ยถ้ามันออกผื่นออกอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็กลัวเนี่ยไปกินยาหยุดอะไรเนี่ยมันก็จะค้างเติงออกไม่หมด
มันก็ออกไม่หมด ค่ะ
เสร็จแล้วพอเขาไปใช้เขาก็บอกว่าเออเขาใช้แล้วเขาดีนะคือหน้าเขาใสเขาอะไรอย่างเงี้ย
เขามีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าก่อนจะใช้
หน้า เป็นฝ้า
อ๋อค่ะ
เป็นเครื่องสำอางที่มีธรรมะอะ <chuckles>
ค่ะ <laughs> ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยพบพอดูแล้วก็เอออิ่มใจนะ
ค่ะ ค่ะ
พอดูแล้วมีความเอออิ่มใจแล้วเราก็อยากใช้นะเนี่ยคือพอใช้แล้วไม่ผิดหวังใช้มาไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะถูกด้วยดีด้วย
ค่ะ
<laughs> หาของถูกนี้ไม่มีราคาเซรั่มอะไรคะขวด450อะ
ค่ะ
<chuckles>
ก็ต้องการให้คนใช้ในชีวิตประจำวันได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแพงมากๆเนี่ยบางคนก็ซื้อได้ครั้งเดียว
ก็คือตอนแรกพอดูนะคะพอดูเราก็เออไม่รู้ว่าราคาเท่าไรนะพอคุณน้อยพูดในทีวีอะของเรามีราคาตั้งแต่100จนกระทั่งถึง1,000
ค่ะ ค่ะ
เออเฮ้ยแสดงว่าไม่ <chuckles>
<chuckles>
ราคามิตรภาพ <chuckles> ราคาก็โดนใจด้วยค่ะไม่ต้องให้เราคิดมากเลยว่าจะใช้หรือไม่ใช้คือพอเห็นราคาปุ๊บโอ๊ยได้เลยตัดสินใจใช้ได้เลย
ค่ะ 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 ค่ะ
พอใช้ไปเรามีความสุขนะคะสุขใจค่ะแล้วก็คอยดักติดตามคอยดัก
ค่ะ
ติดตามทุกอาทิตย์เลยพอได้เวลาปุ๊บจะต้องนั่งรอเหมือนคนติดละครติด <chuckles>
<laughs>
อะไรเงี้ยก็ได้ธรรมะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ได้ธรรมะด้วยได้ เนาะได้ความสุขอะได้ความสุขทั้งความสุขทั้งทางผิวพรรณทางหน้าตาเราได้สุขใจอะไรจะมาเท่าสุขใจล่ะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มีฝ้าข้างแก้มเนี่ยก็มันหายไปเอง
ค่ะ ค่ะ
หายไปเลยตั้งแต่ใช้มานะคะ
ค่ะ